สวัสดีค่ะท่านผู้ชมจ๋า มาแล้วเด้อจ้ายายสนวันนี้ก็มาอีกแล้วเด้อค่ะยายสนจะมาสรุปความฝันของยายสนเด้อค่ะเด้อ ที่ยายสนฝันฝันมาแล้วยายสนได้ทำคลิปเที่ยวที่แล้วไป รู้สึกว่าจะเป็นสองครั้งหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ยายสนก็จะมาสรุปเด้อค่ะเด้อทางฝันเมื่อคืนนี้ด้วยเมื่อคืนก็ฝัน คิดว่าฝันดีอยู่เนาะค่ะเนาะแต่จะดีหรือไม่ดีก็ลองติดตามดูเด้อค่ะเด้อ ยายสนฝันที่ว่ายายสนจะสรุปเที่ยวที่แล้วเด้อค่ะเด้อที่ยายสนทำคลิปไปที่ว่ายายสนฝันต่องวดนะคะเด้อ ที่ว่าฝันเห็นสามีเก่านะสามีที่แกเสียชีวิตไปแล้วแกมาหานั่นแหละค่ะยายสนก็ จับใจความของตัวเองในความฝันได้ว่ายายสนก็เลยว่าตีเป็นผู้ชายที่เสียไปแล้วนะ ผู้ชายจะเป็นห้าหรือเปล่าหรือว่าเขาตายไปแล้วจะเป็นศูนย์หรือเปล่าเด้อค่ะเด้อแต่เขาตายอายุตอนสามสิบนั่นแหละค่ะ แล้วแต่ที่นี่เขาก็ อย่างเขาแบบมาหามามานอนด้วยอะไรด้วยที่ยายสนตีความฝันไปไว้นั่นอันนี้จะเป็นยายสนตีไว้อย่างนี้เด้อค่ะเด้อ คนตายไปแล้วก็ เป็นศูนย์เนาะค่ะเนาะ แล้วที่นี่แล้วเขาเป็นผู้ชายยายสนก็เลยมาตีเป็นห้าเด้อค่ะเด้อ นั่นแหละยายสนก็ว่าตีไปห้าศูนย์ศูนย์ห้าหรือเปล่าอันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องจ๋ายายสนก็เอามาแบ่งปันให้พี่น้อง เฉยๆมันจะออกหรือไม่ออกยายสนก็ไม่ได้ฟันธงเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็มาเล่าความฝันสู่กันฟังเด้อเพราะว่าที่ผ่านๆมาที่ยายสนน่ะทำคลิปมายายก็ลองเข้าไปดูพี่น้องจ๋ามันก็เข้า ทุกงวดอยู่เด้อค่ะเด้อที่ยายสนทำทำมาเพราะยายสนก็ฝันคิดว่าตัวเองก็ ฝันก็โอเคอยู่ค่ะ แล้วทีนี้อีกพอคือหลักมาอีกที่ว่ายายสนฝันว่าไปตัดผมผู้ชายเหมือนกันเด้อค่ะตัดผมให้ผู้ชายที่ว่าผู้ชายผมยาวเราไปตัดผมให้เขาเด้อค่ะ เมื่อก่อนยายสนเคยฝันแบบนี้เด้อค่ะเด้อ มันก็เหมือนเป็นปัญหาชาวแหละ อืมตัดผมให้ผู้ชายยายสนจะตีเป็นหัวคนนะคือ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 หัวหกหัวห้าอย่างกันนี่แหละค่ะ แต่ที่นี่ยายสนก็ไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนใส่ได้แต่หัวห้าหัวหก อย่างกันนี่แหละค่ะที่นี่มันเคยมาออกอันห้าศูนย์หรือหกศูนย์อย่างกันนี่แหละค่ะเพราะว่าหัวเราตีห้าตีหกแต่มันมาออกปัญหาชาวไอ้เป็นเลขศูนย์นะหัวพี่น้องเอ้ยที่เนี่ยยายสนก็เลยเอามาจับใส่กันตาฝันเห็นสามีค่ะหัวห้าหัวหกกตีเอาค่ะแล้วก็หัวกลมๆเนี่ยเป็นศูนย์นะคะยายสนก็ว่าอ้าวมันคือจะมาเลขตัวเดียวกันเนาะพี่น้องจ๋า แล้วที่นี่ก็ฝันเห็นผู้หญิงคนนึงเหมือนกันคลิปที่แล้วที่ยายสนทำไปนะคะ ผู้หญิงคนนึง แบบ ยายสนถามว่าฝันยาวไหมฝันยาวมากแต่ยายสนก็จำไม่ได้เนาะค่ะนอกจะมาจำได้อยู่ตรงจุดที่ว่า อืมมีผู้หญิงคนหนึ่งอืมเข้ามาขี่ตู่เอาแหวนนะคะขี่ตู่ภาษาโคราชขี่ตู่ค่ะอืมเข้ามาเถียงจะเอาแหวนมีแหวนวงนั้นแต่เป็นแหวนเก่าเก่าเขาก็ยังมาเถียงเอาพี่น้องเขาก็ยังมาเถียงเอาเนาะ เป็นแหวนเก่าค่ะพี่น้องจ๋า ที่นี่เขาเอาไปใส่นิ้วมือเขายายสนก็เลยเอ้าวะ จะตีอะไรดีเนาะที่นี่ไอ้แหวนเก่ายายสนก็เลยมาตีหรือว่ายายสนรักนี่พี่น้องจ๋า ยายสนก็เลยตีว่ามือน่ะมันมีห้านิ้วเนาะแหวนมันก็กลมๆยายสนก็เลยว่าอ้าว มันจะเป็นห้าศูนย์เหมือนที่ฝันผ่านๆมาหรือเปล่าเด้อพี่น้องเนาะก็ลองเอาไปพิจารณาดูเด้อพี่น้องจ๋าแล้วที่นี่ก็ฝัน ที่นี่ฝันที่ว่าสามีย้อนกลับนิดนึงนะสามีมานอนด้วยนะพี่น้องจ๋าแต่ที่นี่ยายสนเคยเคยฝันแบบนี้ค่ะ อืม อย่างอย่างขอโทษนะคะไม่ใช่คำหยาบนะคะอันนี้เป็นความฝัน ที่ว่า อวัยวะเพศของผู้ชายยายสนจะตีเป็นเลขหกนะคะเลขหก อืมยายสนก็เลยมาชอบอีกตัวหนึ่งคือว่าหกสี่สี่หกห้าสี่สี่ห้าอะไรอย่างกันนี่นะคะพี่น้องจ๋าก็รับไปพิจารณาดูถ้าพี่น้องชอบตัวไหนรักตัวไหนเพื่อมันตรง กับความฝันของพี่น้องหรือว่าพี่พี่น้องได้ไป ไปได้มาจากทางไหนเลขดีเลขดังเข้ามาจากทางไหนมาจับใส่กันก็อันที่ว่ายายสนฝันนะคะพี่น้องจ๋าแล้วที่นี่ก็ฝันเห็นพี่สะใภ้อีกเด้อค่ะมันก็เคยออกพี่สะใภ้อายุห้าสิบแปดปีแต่ตอนนี้เขาอายุอายุห้าสิบเก้าปีปีกายนี่ดิฉันฝันมันก็ออกห้าสิบแปดค่ะ ห้าสิบแปดก็เคยฝันอยู่แต่ตอนนี้แกอายุห้าสิบเก้าแล้วแต่ว่ามันจะมาหรือไม่มายายสนก็ไม่รู้เด้อค่ะยายสนก็มาเล่าให้ฟังแต่ในความฝันนั้น พี่สะใภ้นะเอาเอาพระพุทธรูปเหมือนเหมือนโต๊ะมันมีสองชั้นแต่พี่สะใภ้นะเอาเอาพระพุทธรูปไปไว้ข้างล่างหรือว่ามันจะเป็น ห้าสิบเก้ามันจะลดแต้มมาลงห้าสิบแปดหรือเปล่ายายสนก็ไม่รู้เด้อค่ะพระพุทธรูปนี่ก็ตีเก้าแต่ยายสนก็ไม่แน่ใจว่าจะตีเป็นตัวไหนห้าแปดห้าเก้าอืม สี่เก้าสี่หกอะไรอย่างกันนี่ก็ลองดูเด้อค่ะพี่น้องจ๋าแล้วมาคืนมาฝันเห็นอีกพี่น้องเอ้ยฝันเห็น ฝันเห็นเป็นตัวเลขลอยมาโอ้ยก็ฝันยาวพี่น้องเอ้ยฝันยาวยาวยายสนก็ได้ฝันยาวยาวอืมก็มาจับเนื้อหาใจความว่าอ้าวฝันอะไรน้อนี่เนาะ ก็มานึกได้เออ เหมือนตัวตัวเองน่ะไปซื้อลอตเตอรี่พี่น้องจ๋าไปซื้อลอตเตอรี่แต่ไอ้ลอตเตอรี่ใบนั้นน่ะมันดึงมาไม่ได้จะเอากรรไกรตัดอืมเอากรรไกรอีกแล้วกรรไกรตัดก็ตัดออกไม่ได้เหมือนเหมือนจะมันเป็นหนังสือพิมพ์น่ะ มันเป็นหนังสือพิมพ์มันมีถ้าปิ้นมาทางนึงมันก็จะไปติดอีกรูปรูปนึงถ้าปิ้นมาทางนึงมันก็เป็นลอตเตอรี่เราที่นี่จะตัดอันที่ข้างหลังข้างล่างมันก็จะติดมามันก็เลยเอามาไม่ได้พี่น้องจ๋าแต่ยายสนจำข่าวๆก็ไม่ได้จำเห็นเห็นเป๊ะเลยเพราะว่าเราตื่นขึ้นมาเอ้าฝันนะนี่ ฝันเหมือนกับมันมีเลขสองพี่น้องมีเลขสองเลขห้าเลขแปดอยู่ด้วยนี่นะว่าไปซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้นะ พี่น้องเอ้ยก็ลองลองลองเอาไปพิจารณาดูเด้อเพราะว่ายายสนกับฝันมาแบบนี้เพราะว่ามันกับเออมาตรงกับอายุพี่สะใภ้ของตัวเองเด้อค่ะพี่น้องจ๋ายายสนก็ฝันมาอย่างนี้ก็มาเล่าให้พี่น้องฟังอย่างนี้เนาะพี่น้องก็ลองตีเอาเด้ออืมถ้าจะสรุปเลยยายสนสรุปเลยก็ ยายสนว่า ไอ้ที่ว่าสี่ห้าศูนย์ สองห้าศูนย์ สี่ห้าห้าสี่ สี่หกหกสี่เก้า สี่สี่เก้าอะไรอย่างกันนี่นะก็ลองซื้อดูเด้อพี่น้องเด้อเออแล้วก็ฝันอีกคนนึงอีกอันนึงเด้อฝันเห็นเด็กน้อยผู้ชายฝันเห็นเด็กน้อยหนุ่มๆผู้ชายเขาอายุยี่สิบหกปีแต่ก็ไม่รู้เด้อพี่น้องก็จะมาไม่ฝันหลายกินหลาย กินหลายขี่หลายเนาะพี่น้องเนาะนอนหลายกับฝันหลายอย่างว่าอะไรเนาะพี่น้องอืมยายสนก็ฝากเอาไว้นำเด้อพี่น้องจ๋าว่ามันจะมาตัวไหนแต่ยายสนก็ฝันมาอย่างนี้ยายสนก็มาเล่าให้พี่น้องฟังแล้วพี่น้องเอ้ย อืมก็ลองเอาไปรับไปพิจารณาดู ที่เน้นๆก็คือ ที่เน้นๆก็คือห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าแปดแปดห้า สี่หกหกสี่กันในสวนกับ ก็เน้นตัวนี้แหละค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าสี่ห้าห้าสี่ก็งามเนาะพี่น้องจ๋าก็ดูเอาเด้อพี่น้องอืมเดี๋ยวก็ใกล้วันแล้วค่ะเดี๋ยวก็วันจันทร์ วันจันทร์นี่ก็วันอะไรเฮ้อ เออลาวเนาะที่นี่อืมแล้วแต่พี่น้องจะรับไปพิจารณาอืมไปเที่ยวลาวเที่ยวลาวกันเนาะพี่น้องเนาะที่นี่ก็เดี๋ยวก็วัน มันออกวันไหนล่ะอัน เดือนนี้มันมีจักวันพี่น้องสามสิบเนี่ยเดี๋ยวก็วันที่หนึ่งเนาะ มันก็จ่อมาเรายายสนก็เลยมาทำคลิปให้พี่น้อง ก็ใช้พิจารณาดูเด้อพี่น้องจ๋า ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องยายสนก็ไม่มีอะไรหรอกยายสนก็เอามาฝากไว้แค่นี้แหละยังไงก็โปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนทำคลิปหน้าด้วยเด้อค่ะเด้อยายสนกะพึ่งมือใหม่หัดทำก็ทำพึ่งมาได้เดือน เดือนกว่าๆพี่น้องเอ้ยอืมก็หัดหัดทำไปเดี๋ยวก็คล่องก็แคล่วดอกแต่ยายสนก็ไม่ไปเน้นอะไรมากทำเพื่อสุขสนุกพี่น้องอืมพอได้คุยกับพี่น้องเนาะมันสนุกก็เอาเออเราว่าถ้าใจเองรักอันไหนก็ทำอันนั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะได้คุยกันอืมยังไงก็ฝากคลิปยายสนชีวิตในฟินแลนด์ด้วยเด้อค่ะพี่น้องจ๋ายังไงยังไงก็ เอาไปพิจารณาดูเด้อพี่น้องค่ะหรือว่าจะเอาไป กดเข้าไปติดตามดูไอ้ที่ว่ายายสนทำมาคลิปเห็นเที่ยวที่แล้วๆแล้วๆมาหนนว่ามันเข้าไหมแต่ที่หาว่าว่ายายสนโกหกแต่อันนี้มันก็เป็นความฝันเนาะพี่น้องจ๋าก็มาเล่าสู่กันฟังจักมันจะแม่นหรือไม่แม่นจักมันจะออกหรือไม่ออกเออเข้าหมุนอยู่นนยายสนมาฝันอยู่นี่ยายสนฝันยายสนก็เอามาเล่าสู่กันฟังเด้อพี่น้องเอ้ยยังไงก็ฝากคลิปของยายสนด้วยเด้อค่ะกราบขอบคุณค่ะ